สวัสดีค่ะ จากช่อง Starangel Astro นะคะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เป็นรายปักษ์แรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องมีอะไรต้องระแวดระวังมั่งไหม หรือว่ามีอะไรที่ดีๆอยู่แล้ว ทำโน่นทำนี่นิดหน่อยชีวิตก็โอเคประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้เป็นดวงที่ค่อนข้างจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ เป็นดวง อ่า เป็น เป็นดวงคร่าวๆของทุกคนนะคะ ไม่ได้เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ยินดีเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ก็มี สาม ช่องทางให้ติดต่อกันนะคะ ไอ จี Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ถ้ากด subscribe ใน YouTube ค่ะ ฝากกดกระดิ่งด้วย เพราะเดือนหน้าเดือนมกราคมจะไม่เดินทางไปสอน และก็จะไม่เดินทางไปดูดวงที่ไหนนะคะ เนื่องจากว่า อ่า <laughs> อยู่บ้านไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะคะ ช่วงนี้โควิดค่อนข้างที่จะแต่ละวันเนี่ยมีผู้ติดโควิดค่อนข้าง อ่า สูงพอสมควรนะคะจำนวน ถ้ายังไงก็ให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า อ่า ได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ได้ Four of Wands นะคะ The Emperor นะคะ Two of Wands อ่า Two of Swords นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Two of Cups ค่ะ โอเค ไพ่ The Keys โอ้ย <laughs> กับหัวกับหาง นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เรื่องการงานนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบและหาการงานใหม่เนี่ย ก็ให้รออีกสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะได้งานนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่ได้งานสักทีเดียว อีกสักพักหนึ่งจะได้ค่ะ ดวงกำลังจะหมุนไป กำลังจะหมุนมานะคะ ก็จะ อ่า ได้ในสิ่งที่ อ่า คุณปรารถนานะคะ ส่วนงานเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ เป็นงานเซลล์ เป็นงาน พี อาร์ เป็นงานเกี่ยวกับ อ่า Mass Communication ต่างๆ หรือว่าเป็นงานเกี่ยวกับ เอ อี Broker ก็ได้เหมือนกันนะคะ งานอันนี้กำลังดีสำหรับคุณเลยค่ะ ในกรณีที่คุณมีปัญหาติดขัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย คุณสามารถไปขอคำปรึกษาได้จากผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงนะคะ สูงกว่าคุณค่ะ หรือว่าสูงที่สุดในบริษัทก็ได้ถ้าคุณเข้าถึงท่านนะคะ อันนี้เนี่ยท่านจะสามารถ อ่า ที่จะ อ่า ค่อนข้างหาทางออกให้คุณได้เลยค่ะ ในกรณีที่คุณไปสมัครงานนะคะ เป็นน้องๆจบใหม่ไปสมัครงาน ถ้าคุณเจอคนที่มาสัมภาษณ์คุณในลักษณะที่ ที่ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคนตำแหน่งใหญ่โต เป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ดูแลบริษัทนั้นๆ หรือเป็นคนที่ดูแล department นั้นๆในบริษัทเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้งานสูงนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะในเรื่องการเงินนะคะ คุณอาจจะ เอ่อ ใช้เงินค่อนข้างนิดนึง ค่อนข้างมาก <laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างนิดนึง ค่อนข้างมากสักหน่อยนะคะ เหมือนกระเป๋าเงินรั่วค่ะ ไปไหนก็รั่วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนิดนึงนะคะ ถ้าช่วงไหนเก็บเงินได้ก็เก็บเงินก่อน เพราะว่า expense มันก็จะมีเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวกระเป๋าจะรั่วไหลนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ในเรื่องความรักค่ะ คุณอาจจะมีความคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะมีการอึดอัดคับข้องใจนิดนึง ขยับไม่ได้นะคะ ด้วยคู่ของคุณอาจจะเป็น เอ่อ คอยมอง คอยจ้อง คอยจับผิดนะคะ แต่ว่า เอ่อ ก็นิดนึงนะคะ ก็พยายามที่จะประคับประคองกันไปนะคะ ลอง ลองดูว่าจะทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ หรือถ้าอยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงเดี๋ยว เอ่อ ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวจะดูให้ว่าต้องทำยังไงค่ะ ส่วนคนที่ เอ่อ มี ยังโสดอยู่ ไม่ใช่มีสิ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ มีโอกาสพบเจอความรักนะคะ แล้วก็มีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานแต่งการกันไปนะคะ ผู้ใหญ่ support ค่ะ มีอะไรก็ เอ่อ มีอะไรก็ ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะ support คุณทั้งสองคนนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ มีความสุขค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว ช่วงนี้สุขภาพนะคะ ให้วาง ให้ระวังเรื่องสายตานะคะ แล้วก็ขอให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าถ้า dehydrate เนี่ยจะไม่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงประมาณ สองสาม เดือนนี้ให้ระวังนะคะ ลองดูว่าสายตาเนี่ย ตาอาจจะพลาดนะคะ ด้วยความการที่เราทำงานหนัก หรือว่าตาอาจจะสายตาเพิ่ม หรือสายตาลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปตรวจ ตาดูนะคะ แล้วก็จะได้ทราบว่า เออ โอเค ตาโอเคนะ นู่นนี่นั่นนู่นนะคะ น่าจะดีกว่าที่ปล่อยให้เขาเป็นแบบนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันครั้งหน้า และเราเจอกันขอให้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีความสุขทุกสิ่งอย่าง คิดอะไรขอให้สมความปรารถนานะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดงานได้งานนะคะ ขอให้คิดถึงแฟนได้แฟน แล้วก็ได้แฟนดีๆค่ะ คอยดูแลเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันค่ะ